สำหรับโปรโมชั่นของตี๋รถสวยตอนนี้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์นะคะ ออกรถไม่ต้องใช้เงินนะ ค่าจัดค่าจองฟรีนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะ แจกเงินกลับบ้านด้วยนะคะ อีก สองหมื่น บาท สองหมื่น บาท
สองหมื่นบาท
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเนยอีกแล้วนะคะ เช่นเคยนะ ที่โชว์รูมตี๋รถสวยรถยนต์มือสองนั่นเอง วันนี้นะคะเนยจะพามาชมรถเข้าใหม่ สอง คันนะ สีเทานะคะ คันนี้นะคะ Suzuki Swift รุ่น จี แอล นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะ ส่วนสีแดงนะคะ จี แอล เหมือนกัน ตัวนี้เป็นรุ่นปี สองพันสิบแปด นั่นเอง เดี๋ยวเราพามาชมกันทีละคัน เดี๋ยวเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยค่ะลูกค้าตัวนี้เนี่ยกระจังหน้านะคะเป็นสีดำแบบนี้เลย แล้วก็มาในส่วนของโคมไฟนะจะเป็นดวงโคมไฟปกตินะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟ daylight นะคะมาให้ แต่ในส่วนของช่องไฟตัดหมอกนะคะ ตัว จี แอล รุ่นนี้นะคะ จะยังไม่ได้มีใส่มาให้ ตัวสีเทาคันนี้นะคะ จะได้แม็กและยางใหม่ จะได้เป็นแม็กและยางใหม่นะคะ ขอบ สิบห้า นะคะคันนี้นะ กระจกข้างตัวนี้จะไม่ได้มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ แต่ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ด้านข้างตัวรถแบบนี้ ด้านท้ายของตัวรถนะคะไฟท้ายใหญ่มากนะ แล้วก็มีดวงไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่ารถสวยน่าใช้มากๆ เดี๋ยวเราลองเปิดท้ายนิดนึงนะ เดี๋ยวดูว่าข้างในเนี่ยกว้างขนาดไหน ในส่วนของท้ายรถนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่ากว้างมากๆ เบาะนะคะสามารถพับได้นะ พับแยกได้นะคะ พับเดี่ยวพับคู่นะคะ แล้วก็มีตัวปิดกลิ่นมาให้ใครที่สนใจนะคะบอกเลยนะ ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ชมรอบตัวรถไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในตัวรถกันบ้างนะคะ ด้านในก็จะมีลักษณะคอนโซลแบบนี้เลย แล้วก็คันนี้นะคะมีฟังก์ชันพวงมาลัยมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้ามีทั้งบลูทูธนะคะ แล้วก็ปรับวิทยุได้ที่พวงมาลัยเลย แล้วก็ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ในตัวของเรือนไมล์หน้าจอการแสดงผลนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะดิจิตอลแบบนี้ บอกเลยว่าคันนี้รถปี สิบเก้า นะคะ ไมล์น้อยมาก ไมล์วิ่งมาเพียง สองหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าถัดมานะคะในส่วนของเครื่องเล่นวิทยุก็จะเป็นวิทยุเดิมแบบคลาสสิกอย่างนี้เลย สามารถเล่นได้ทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ่อ บลูทูธ หรือว่าจะเป็น ยู เอส บี รองรับหมดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นจอเดิมแท้ๆจากศูนย์เลย แล้วก็ถัดมานะคะก็จะมีช่องเสียบไฟนะคะ สองช่องมาให้นะคะ คันนี้นะคะขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า ในส่วนของระบบ safety นะคะ ก็จะมีแอร์แบ็กมาให้นะคะ คู่หน้านะคะ รถสวยมากนะลูกค้า แล้วก็ภายในของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของเบาะผ้าคุณภาพดีเนื้อนิ่มนะคะ นั่งสบายนะ ใครที่สนใจบอกเลยว่าคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆ ตัว Suzuki Swift สีแดงคันนี้นะคะ เป็นรุ่น จี แอล เหมือนกันนะคะ ลูกค้า ของเขาเนี่ยจะต่างกันที่ปีสีเทาปี สิบเก้า นะคะ สีแดงปี สิบแปด เป็นตัว จี แอล เหมือนกัน แล้วก็จะแตกต่างกันเพียงชุดแต่งแล้วก็จอด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีแดงคันนี้เลยนะคะลูกค้า ด้านหน้าลักษณะเหมือนกัน มีกระจังหน้าสีดำโคมไฟก็จะเป็นโคมไฟปกติแบบนี้เลยนะคะ เหมือนกันเลยนะลูกค้า แล้วก็จะมีไฟเขาเรียกว่าไฟ daylight มาให้นะคะ แล้วก็จะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้อ่าภายนอกเนี่ยลักษณะจะคล้ายๆกันเลย แต่ว่าจะแตกต่างกันที่คันนี้นะคะ จะมีชุดแต่งนะคะสเกิร์ตมาให้รอบคัน แต่ว่าส่วนตัวแม็กเนี่ยจะเป็นตัวนี้จะเป็นแม็กเดิมนะคะ แม็กเดิมล้อกระทะจากโรงงาน มีท่อหลอกมาให้นะคะ เป็นท่อคู่แบบนี้เลย แล้วก็คันนี้จะมีกล้องหลังให้ค่ะลูกค้าอ่าคันนี้จะมีกล้องหลังมาให้นะคะ สีแดง ด้านหลังก็จะคล้ายกันค่ะ เหมือนกันเลยนะ ลักษณะแบบนี้นะ อ่าเดี๋ยวเราลองไปชมด้านในกันบ้างว่าจะมีลักษณะอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ด้านในของตัวรถนะคะ Suzuki Swift สีแดงคันนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับตัวสีเทานะคะ คือฟังก์ชันเหมือนกันเลย แต่ว่าตัวนี้จะมีความแตกต่างกันตรงที่หน้าจอ ตัวนี้เนี่ยจะมีการติดจอเพิ่มมาให้นะคะ ก็คือ มีจอ Android ติดเพิ่มมาให้นะคะ ตรงนี้เป็นระบบแบบทัชสกรีน สามารถเล่นได้เหมือนโทรศัพท์เลยนะ ไม่ว่าจะฟังเพลงดู YouTube เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ตัวนี้สามารถดูเอ่อเขาเรียกว่า Google Map ได้ด้วย ส่วนทุกอย่างภายในเนี่ยก็จะเหมือนกันหมดเลย ใครที่สนใจ Suzuki Swift นะคะ ชอบสีไหนนะ ระหว่างสีเทากับสีแดง ติดต่อเนยเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ แล้วก็ทั้งสองคันนี้นะคะ ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เครื่องยนต์เดียวกัน เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เครื่องยนต์เบนซิน ประหยัดน้ำมันมากด้วยนะคะ ทั้งสองคันนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะคะ ตัว Duo Jet นั่นเอง บอกเลยว่าอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง โลลิตรนะคะ ลูกค้าประหยัดน้ำมันมากๆ ใครนะคะที่สนใจนะคะ Suzuki Swift นะคะ สีเทาคันนี้ราคาขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท รวมมูลค่าส่วนลดอีก สองหมื่น บาทนะ คันนี้จะเหลือเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่ารถเนี่ยถูกแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆ ในส่วนของตัวสีแดงคันนี้นะ ราคาจะขายเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น รวมมูลค่าส่วนลดอีก สองหมื่น นะ ราคาจะเหลือเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง แล้วที่สำคัญนะคะ สองคันนี้นะคะ บอกเลยว่าได้โปรโมชั่นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปีแรกด้วยทั้งสองคันนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ ติดต่อเนยเข้ามาได้เลย หรือว่าจะเข้ามาหาเนยที่โชว์รูมตี๋รถสวยก็ได้นะคะ เปิดบริการทุกวันนะคะ แปดโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งนะคะ ไม่มีวันหยุด ถ้ายังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เนยด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ เนยจะมีรถดีๆ รถสวยๆ แบบไหนเข้ามาใหม่นะคะ ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ